สวัสดีครับ พี่ๆ FC ทางบ้านทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเบส สทิงพระนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสไปเช่าพระของหลวงพ่อปลอดวัดหัวป่ามาอีกหนึ่งองค์นะครับ ซึ่งเป็นองค์ที่สวยมากและที่สำคัญนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมของท่านอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะเป็นรุ่นอะไรไปดูกันครับ นี่คือพระองค์ที่ผมได้มีโอกาสเช่ามาวันนี้นะครับ เป็นพระของหลวงพ่อปลอดวัดหัวป่านะครับ มีชื่อเรียกว่าพิมพ์เล็บมือนะครับ สร้างในราวๆปีพ.ศ. 2485 หรือยุคอินโดจีนครับ เนื้อหาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ใครที่ชอบสะสมพระเครื่องสวยเดิมดีนะครับ ทางเรามีไลฟ์สดนะ ช่องทาง TikTok นะครับ ชื่อช่อง TikTok ว่าเบส สทิงพระ FC นะครับ แล้วก็มีเพจในแอปฟ้าชื่อเบส สทิงพระนะครับ ฝากพี่ๆช่วยกดติดตามผมทุกช่องทางด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ ให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาต่อนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้บารมีหลวงพ่อปลอดคุ้มครองพี่ๆทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ